อ่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม flintzaza dinobot นะครับผม นี่ได้อยู่กันในเกม Minecraft อี พี แรกกันนะครับผม วันนี้นะ วันนี้นะครับผมเราจะมาเอาชีวิตรอดนะครับผม อย่างแรกเลยอ่ะ เราต้องไปตัดต้นไม้ เฮ้ยได้ขวานหินมาอย่างดี ตอนนี้เราอยู่ในซีดของป่า jungle ใช่ไหม น่าใช่นะป่า jungle ใช่ไหม โอเคตอนนี้เราเล่นกับคุณ Killerfirst นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง flintzaza dinobot ด้วยนะครับผม กดกดกระดิ่งด้วยใช่ใช่กดกระดิ่ง
ตัดไม้สิครับไปไหน
ไปตัดไม้ใหญ่โอ้ไม้นี่น่าจะทำบ้านอะไรนะเนี่ย
วันนี้เอามาตรงนี้เราจะไปทำบ้านตรงนี้นะ
โอเคตามที่คิวเลอร์คุณ Killerfirst ได้บอกเลยนะครับผม ตรงนี้ก็จะมีโอ้สรรพสัตว์หลายอย่าง ใช้ได้ใช้ได้ สัตว์ไม่ต้องหายากแล้วไปดีกว่า มีรูถ้ำ ไม่กล้าเข้าไปกลัวมี monster อย่าได้เข้าไปเชียวรูถ้ำ หรือเปล่า ไม่แน่รูถ้ำอาจจะมีหินเหล็กอะไรต่างๆนานามั่งนะครับ โอ้ทางตันโอ้ห่าน ถ่านเราต้องการถ่านอย่างแรก ถ่านก่อนโอเคน่าจะเป็นชาติกว่าคนจะหมดไปคราฟขวาน ไปไป craft pickaxe หินดีกว่า บ้านอยู่ไหน อุ๊ย บ้านมันอยู่ไหน
นี่ที่เจาะเป็นรูนี่
craft crafting table craft มาไหม
เอาครับนะ
วาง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 
ฟินรีบขุดหินเลยจะได้ craft pickaxe หินเลย
อืม ขุดมาแล้วนะ สองอัน ไม่มันต้องใช้สามใช่ขาดอีกอัน เพื่อขุดก่อน ขุดขุดขุด ขุดขุด ขุด gravel กาวง gravel ขุดหมด แล้วก็แล้วก็จะเจอ สิ่งมหัศจรรย์ ที่มันไม่ค่อยมหัศจรรย์เท่าไหร่ มันก็คือ pickaxe หิน pickaxe หินนะครับผม อืมเอาปลาเอาปลาลงมา โอเค ไปกันต่อนะครับท่านผู้ชม
ไหนหิน
หินเพิ่งขุดมาได้นิดนึงไปขุดตรงต้น
เอาเอาแค่หินมาเอาแค่หินมา
มา มาขุดเอง
ไม่ต้องพี่จะได้ไม่ต้อง craft pickaxe
ไป นี่ หัว วัวอย่าเพิ่งไปไหนเดี๋ยวต้องเลี้ยง ไปเจาะบ้าน อืม
มันมีกล่องในตัวฟินนะออกมาหน่อย เอามาตั้งหน่อย ข้างในบ้านนี้
โยนไปก่อน ได้ไหม
ได้แล้ว
อุ๊ย อะไร ใครตี อะไร
ไม่รู้
อืม เอานี้ก่อนดีกว่า เราจะไปฟาร์มดินกันนะครับ
แถวนี้มีน้ำ
แถวนี้มีน้ำนู่นทะเลตรงที่เราข้ามมา คุณคิดว่าเฟิร์ส ไอตรงทะเลที่เราข้ามมา มีน้ำเนี่ย เจอไหม
เจอแล้ว
ฟาร์มดิน ดินต้องใช้เยอะหน่อย เอามา ถ้าท่านผู้ชม อยากให้ผมเล่นต่อไปนะครับ ก็คอมเมนต์ได้เลย ถ้าอยากให้เล่นอะไรต่างๆ ครับ ก็ตอนนี้นะครับผม เราได้ขุดดินกันมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม อืม กบดินไปเรื่อยๆ หมดละ ฟิมีแครอทอยู่หนึ่งอันนะ
เก็บไว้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 
มากินแอปเปิลก่อน หิว
เก็บแครอทไว้นะ
อ่า เก็บใส่กล่อง เก็บใส่กล่องอ่ะ เนี่ย โอเค มี cocoa bean ด้วย แล้วก็มี
เออช่างมันนี้
อ่านไม่ออกโอเค
มาขุดอันนี้ให้กูดูกว้างบ้านดูกว้างบ้านดูกว้างๆก่อน
ระวังกล่องนะ โอเค อุ้ย อ๋อ อยู่นี่ นึกว่าหาย ครับ เตาเผา มา มา คาผิด โอ้ ช่างมัน เก็บไว้ในกล่องแล้วกัน ชอบครับผิด ครับดาบมาหนึ่งอัน เอาไว้ป้องกันตัว นิดนึง ก็เอานี้ไว้ตรงนี้ โอเค แล้วก็เราต้องคราฟเตาเผามาหนึ่งอันก่อนเนาะ พอเตาเผาสักหนึ่งอัน
แล้วตัดไม้มาบ้างไหม
ไม่ แต่มีไม้ในตัวเยอะ ไม้ในตัวจากกล่อง โอเค ทางนี้ยังไม่มี monster นะครับ
ฟินก็ขยายห้องไป ขยายห้องให้มันโต
โอเค ก็กระจกก็จะได้ประมาณนี้ โอเค กระจกแบบ
ๆไอ้เมืองนี่พี่ไอ้ไอ้นี่พี่ทำเมืองนะไม่ต้องทำปิดไว้เลยเดี๋ยวมีปัญหาอีก สองสามสี
ด้านห่น้าเมื่อกี้เห็นซอมบี้สองตัวนะครับท่านผู้ชม เห็นไหม ตรงนั้นหนึ่งตัว แล้วก็อีกตรง นู่นหนึ่งตัว เพราะฉะนั้นอย่าได้เปิดประตู แต่มันน่าจะไม่เห็นเรา มันอยู่ตั้งไกล ไปขยายห้องกันต่อ เอาดินมานี่ ไม้มา โอเค อุ๊ย โอเค เอ้า อืม เราก็ต้องขุดขยายห้องนะครับท่านผู้ชม ไม่รู้ก็ขยายทำไม แต่ขยายให้มันใหญ่ก่อน จะได้มีพื้นที่วางของ โดยเฉพาะกล่อง กล่องต้องวางเยอะพอสมควร อุ๊ อืม อืม ที่ขุดพังใช่ไหมฟินเอาไว้ในกล่องละ นี่ อ่ะ ที่ขุดไปเอาเลย โอเค อืม ผมผู้ไม่มีอะไรทำขาดลืมแล้ว ยังไม่ได้ทำหลังคาเลย
ตอนนี้ไม่ต้องเน้นสวยนะเน้นเอาเอารอด โอเคไหม
อย่างน้อยก็ต้องขุดหลังคาสักหน่อย เดี๋ยวพอเวลานอนเดี๋ยวมันติดบั๊กติดหลังคา ก็ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับผม ตอนนี้ ก็ขยายห้องไปเรื่อยๆ ส่วนคุณ Killerfirst เขาก็ขยาย เขาก็ขยายเหมืองนะครับผม โอเคนะครับผม ตอนนี้เราก็รอตอนเช้า รอไปเรื่อยๆ น่าจะไม่นานนะครับท่านผู้ชม เจออะไรบ้างไหม อู้ ของดี เราจะมีเตียงกันแล้วนะครับท่านผู้ชม ตรง อืม ปลาน่าจะเสร็จแล้วนะ ใช่ ปลาเสร็จแล้ว ตอนนี้เราก็ มาดู ก็เหมืองก็จะได้นิดนึง แต่ก็มันก็ใหญ่อยู่นะครับท่านผู้ชม แต่มันไม่ได้ใหญ่มากนะครับ โอเคนะครับผมยังไม่เช้านะครับ ห้องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ก็ไม่ได้หรูหราอะไรมากเป็น ห้องชั่วคราวนะครับ ถ้าบ้านจริงๆก็คือเราต้อง ได้ไดมอนด์ก่อนถึงจะสร้างบ้านเป็นของตัวเองนะครับ
ไม่ก่อนให้มันว่างจริงก่อนค่อยสร้าง
ให้มันทรัพยากรเยอะๆก่อนนะครับไม้เยอะๆแต่แบบไม้ไม่ต้องเผาไม้เก็บไว้ที่ตัวเอง ถึงจะสร้างบ้านได้ ถึงเบสล็อกไหม
ใจเย็น
อุ๊ย ขอหิน หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า หนึ่ง แปดหนึ่งสองสามสี่ โอเคน่าจะได้นะครับผมอัตราส่วนห้องก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากแล้วครับ อู้ห้องนี้อัตราส่วนพอดีเลยนะครับผม ซอมบี้ยังอยู่เดี๋ยวตอนเช้าซอมบี้ก็คงไปเองอู้สปอนต่อหน้าต่อตาตัวนี้สปอนต่อหน้าต่อตาเลยครับผม ตอนเช้าน่าจะถูกเผา ได้ยินเสียง skeleton ไหมครับ เสียง skeleton อยู่แถวนี้สงสัยน่าจะอยู่บนนี้นะครับผม อืม โอ้ซอมบี้ชุดเกราะทองนะครับผม ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เมื่อกี้ซอมบี้ชุดเกราะทองนะครับผม โอ้
ทองนี่นะขอ Nether เอาก็ได้
ซอม น่าจะได้ของดีแล้วมันถือดาบหรือเปล่า เอาไปแลกกับ เอ็น พี ซี น่าจะได้ของดี
พี่ลงมาหน่อยมาช่วยขุดถ่านหน่อยถ่านเยอะมาก
โอ้ คุณ Killerfirst บอกว่าฐานเยอะมาก เราจะลองไปดูของจริงกันนะครับผม
เอาเอา
โอ้โหมันเยอะอะไรขนาดนี้ แล้วคุณ Killerfirst อยู่ไหน
มาครับอีกแอคใหม่
เอา pickaxe อย่างน้อยต้องติดตัวมาสามอัน
มากกว่านั้นอีก
อย่างน้อยอย่างน้อย เออเนาะหมดแล้วหมดแล้ว
พอแล้วได้ไหม พอแล้วนะ
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เอาชีวิตรอด Minecraft อี พี เอ่อหนึ่งนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ